ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่เป็นการเชิญชวนชิมร้านอาหารนะคะแต่จะพามาเยี่ยมเยียนคริสตจักรบ้านพระพรซึ่งเป็นคริสตจักรตั้งใหม่ ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้าทับเก้า ถนนสุขุมวิทซอย สิบหก นะคะ และนี่คือป้ายชื่อคริสตจักรบ้านพระพร ภาษาอังกฤษเรียกว่า House of Blessing นะคะ หรือจะเป็นภาษาไทยก็ได้ทางนู้น ทางนู้นนะคะ ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้มานิดหนึ่ง นี่ค่ะ คือคริสตจักรบ้านพระพร นะฮะ เพราะว่าคริสตจักรของเราเนี่ยเป็นคริสตจักรในเมือง ดังนั้นก็เลยตั้งอยู่รวมๆกับสถานที่อื่นๆหลายๆที่ก็มีร้านอาหารมีหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้เข้าไปประตูนี้ก็เปิดไว้ตลอดเวลายินดีต้อนรับนะคะ เชิญเข้ามาข้างใน ดูต้นไม้ใหญ่ๆนี้ไว้เป็นสัญลักษณ์นะคะ จะได้มาไม่ผิด มีต้นไม้อยู่ตรงกลางลานบ้านนะ เข้ามาของเราอยู่ซ้ายมือนะคะ ด้านขวามือมันจะเป็นร้านอาหาร ไม่เอายังไม่เข้ายังไม่ทาน เราจะมาตรงนี้คริสตจักรเราจะเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้า สิบโมงสิบห้านาทีนะคะ เข้ามาทางนี้นะคะ ผ่านต้นหมากรากไม้นี่มาเริ่มลื่นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะเห็นป้ายของคริสตจักรอยู่ที่นี่นะคะ ชัดเจนนะฮะ เขียนว่าบ้านพระพรนะฮะ แล้วก็ตัวคริสตจักรนี่ก็จะอยู่ด้านบนค่ะ จะเป็นด้านบนเป็นคริสตจักรเล็กๆ จะมีคนอยู่ประมาณ สิบ คน สิบห้า คน อย่างครั้งก็อาจจะถึง ยี่สิบ คนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะฮะ อ่าไปค่ะ และขณะนี้เราก็เพื่อจะเข้าที่ตัวคริสตจักรนะคะ เราก็จะเดินขึ้นบันไดนะคะ เดินขึ้นบันไดเดินมานะคะ ค่ะ สถานที่ก็ธรรมดานะฮะ ไม่ต้องอ่าไม่ได้หรูหราสวยงามอะไร ก็มาเรื่อยๆ ขึ้นบันไดมา ถ้าท่านผู้ใหญ่ที่มาอาจจะนั่งรถเข็นไม่เป็นไร เรามีพนักงานจะยกรถของท่านขึ้นได้นะคะ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ถึงชั้นสอง ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้สูงอะไรนะคะอ่า นี่เขียนป้ายไว้ว่าบ้านพระพรที่สุขุมวิทซอย สิบหก การนมัสการคือ สิบโมงสิบห้า ถึง สิบเอ็ดโมงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เข้าไปสู่ตัวคริสตจักร เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ่า ก็เนี่ยตอนนี้คริสตจักรก็เลิกแล้วนะฮะนมัสการเสร็จแล้วสมาชิกก็ทานอาหารกันจนหมดแล้วเหลือเศษเศษอาหารเนี่ยอยู่ประมาณนี้ <laughs> ก็ดูดูนี่เศษอาหารที่เหลือจากสมาชิกทานกัน ก็ยังเหลือก็ยังได้อยู่ยังกินได้อยู่ข้าวข้าวหน้าหมูย่างสั่งมาจากร้านอาหารฝั่งตรงข้ามนะคะ เนี่ย นี่ สมาชิกสมาชิกอยู่ระหว่าง อยู่ระหว่างสามัคคีธรรมหลังอาหาร หรือว่าเรียกตามภาษาบ้านๆว่าอยู่ระหว่างเมาส์กัน <laughs> อ่า อ่านี่ก็เป็นสมาชิกของเรานะคะหลังจากทานอาหารกันแล้วก็ บ้างก็คุยกันนี่ บ้างก็ทำงานต่อคือเก็บเครื่องดนตรี นี่ก็พวกทำงานก็เซตเครื่องดนตรีก็เก็บเครื่องดนตรีและเตรียมเซตไว้สำหรับอาทิตย์หน้าต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ